ที่ให้น่ะโน่
อืม
มานี่มามามา
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะอ่าวันนี้เรามาเจอเจอกับพลายขนุนอีกแล้วนะคะนี่ เจอกันเกือบทุกวันเลย เมื่อวานก็มาเจอวันนี้ก็มาเจอนะคะนี่ จะยังไงเนาะควานโอ๊ตนี่สงสัยจะรักแล้วจะรักแล้ว
ลมเปียเนาะ ถ้าลมเปียก็ดุนแล้ว
เออเพิ่งเพิ่งรู้นะคะนี่ว่าพ่อเขาเป็นสีโด
อ่าส่งแน่บ่ลมมาไง อาจส่งแน่บ่ซุปลมเปียโอ้
ไอ้ลมเลย
พ่อ
ต้องที่ห่างเบี้ยงานเจอนี่ต้องไอ้ยุต้องไอ้ดองยุ
พ่อเป็นสีโดลูกออกมาเป็น เป็นพลายเฉยเลย เออเจ้าของเขาว่าพ่อเขาเป็นสี
อ่อนแน่อ่อน
เอ๊ะประมาณเดียว
โดนะคะ แต่พ่อเขานี่ตัวใหญ่มาก
ต้องดูห้อยอยู่แน่อู้
เป็นอ่าพ่อเขาเป็นช้างอยู่จากกาญจนบุรีนะ
พืชแน่พืชแน่จ้าแล้วนะพืชแล้วไป
กำลังยืดไอ้
คะนี่
เออเจียงกำลังยืดอะดู
เจียงรุ่นนี้กำลัง
เขาก็ให้แบบยังไงล่ะ
กำลังดู
กำลังยืด
พี่น้องกันเนาะ ก็ได้มานึกว่าแต่จะเป็นสีโดนะคะนี่
ออกไปเลยมันเปลี่ยน
ทำไมออกมาเป็นพลายเฉยเลย เป็นช้างงาเฉยเลย
ไอ้ดองเตี้ยเอง รองได้แล้วนะ
วันนี้เราก็มา สอบถามติดต่อราคาเนาะ
โน่โน่โน่
ว่าว่าว่าจะยังไงล่ะ ดาวสักหน่อย เออ
โอ้ โอ้ยากกันโน่อีก ว่าป้อมมาอยู่จัดการ
มูนเอาจูจัดการฮะในที
เฮ้ยตัว
อืม
โอเครุ่นมันอยู่
จูฮะน่าจะลงแม่น่าจะลงมูดแม่
โอ้
ไหนลองเข้าดูสิฮอนอต
ธรรมดาเออแต่เจียงรุ่นนี้เนาะ
น่าจะลงมูดแม่ให้กับไป ไอ้บ่พื้นที่พื้นมาดูแล้วนะก็ไปจุนทับทับอ่อนนึกนั่นแหละอืมคนเน่า จุนทับอ่อนนึก
อืมแม่วลีอ้วนมากไม่ได้ท้องนะคะ
เจอมันนะเอง
อ้วนอ้วน
เออพวกไอ้ก็ไอ้ตั้มมากันล่องอยู่ให้
ไหนเข้าไปสิมี หลุมพงหลุมผีอะไรไหมไปดูสิ
ก็ไอ้ไอ้เยี่ยมเกลี้ยบ้าขวดที่
มันไม่มีหรอก
ไอ้ตั้มมาตะด้วย ตั้งกั้นกับตั้มตะลุย
อันช้อยอันช้อย
ไอ้จ้อยไอ้ปุ่นกันล่องละ อ้าว มามา
ช่วยกลิ่นให้ฮะ
ไอ้กล้วยกันนอเนาะ
เยี่ยมเจียง
เบอร์เบอร์เบอร์กลิ้นกล้วยกันนอก็หนักไป
ไอ้กลิ่นหน้ากลิ่นไหนเจียงนะ
รอบลำ
ไอ้กลิ่นไหนเจียงในตัวเอง กลิ่นเจียงอาทิตย์ดิ
กวนนั่งประจำแล้วก็หนักไปกลิ้นไอ้จ้าอะไรไอ้กินกิน ตักมวยก็มาเลยตามมอยู่เลยดิ ท่านดิจ้าต้มกูน่าลองลองดู
อืม
อันเจ้าหน่วยไหนมันน่ะ
ฮะ
อันเจ้านี่ลำไม่ลำ
อาเจอ้วนมวยกล้ำ เจกับกดเกลกวยเข่า อ่อนจะเปลี่ยนกวยเข่ามวยนะเติมกวยเข่ามวยนะจีแล้วนะอ่อนดิ
บีบี บีอ่อนบีอ่อนมาทำบุญมา
บอย เอากีน่ะรอจูยวงแล้ว
เออ
เป็นช้างเกนะคะ
เออ
นี่เป็นช้างเก
เขากีน่ะรอจูยวงเขากีน่ะรอจัวกลัวตัวเองเน่าเลย
ชอบแล้วมั้งนี่ถึงควานโอ๊ตมาอีกครั้งหนึ่งนี่
นากีกลัวกีน้องเคยเว้าโดนะนี่แหละนะไปตานาบุญ
อืม
จะมาทาบทามจะ
จาบุญมาแต่ก่อนเจียงกันมานา
มามัดจำดูก่อน
ก่อนไปเท่า
พ่อ ของแม่ควานอยากเห็นนะคะก็เลยพามาดู
ไปเท่ามวยไปโดกวยจ้านะไปนะนี่ละ
อืม
แต่ในก่อนเจียงนะบุญดัลเนาะ
ไม่รู้จะยังไง
ยาวสามสิบแล้วนะก็คุณซื้อ
วางให้จะกูนี่ลำดิลังพูดลำมั้ง วางจะกู เปิดแต่ไม่ไม่เลย
อืม
<coughs> ละใส่บาปัดว่ากันเลย เราไว้รู้เดี๋ยวเดี๋ยว ใหญ่
กำลังรอไว้ก็มาเร็วจุนี่
ห้อยถ้าตัวเริ่มห้อยเริ่มเล่าเริ่มที่ เยี่ยเจ้าสุภูเนี่ยเริ่มเล่านาเจ้า
ลองลองมัดไปเลยหรอ
เจ้าสุภูเนี่ยเริ่มไปเล่าหน้าอยู่
มาแล้วอันนี้ซัมบอนกนูอันนี้เอ้ยโคนอันนี้ซัมบอนกลางกลางไอ้ที่
สนาแบบคุยรู้สนา
พลายขนุนพลายขนุน
จริงทนายจริงทนาย
ถูกใจแล้ววะนี่มานี่ มาสองครั้งเลย
ญาติเทนะกูนาที ดู
ถึงเตเนา กู ปาจีนมวยนะกูปาจีนบ้านนะขอนแก่นมวยนะ
เนี่ยกูยากกันเนาะ
<laughs>
กูเชียงใหม่มวยนะ
โทรบอกน้อยบ่
กูอยุธยามวยนะ
โอ้ช้างเกนะคะ
<laughs>
นี่ช้างเกนึกว่าแต่ช้าง
จางมรดก
นึกช้างมรดกนึกว่าแต่ช้างแบบ ควานคนเดียวเลย เจ้าของคนเดียวเลย
สองสามสี่เจ้า
ที่นะเออ ไปเข้าโอนออนเลยโอนออนดันตรงว่าเลย
อืม
ก็พลังมอยก็ไปเนาะล็อกยีดุนเล่นเนาะ
เออเมียนกู
แต่ครับ
แต่เป็นอายุดาแล้วอันนั้นนี้ไป
ครับ
มายิง
ขึ้นนะกีเอ้ย
อืม
เนาะล็อกจีดุนดีแล้วเนาะอาจเปียงแม่จุกลอยฟังนะ
อืม
กวยเท่าแลบุญ สี่ห้าปีแล้วเท่าอ่อนจูอ่อนบอยเซียนกวยเท่าก็ไปละทำกึดปื้อ
อืม
เบานอดอดูดิ
เป็นทนายลงผู้ผม
ฮะ
แล้วผู้
ก็ได้
จริง
นี่พ่อของแม่ควานนะคะ
ทนาย
อยากมาเห็น
ทนายนะร้องฮะ
พลายขนุนก็เลยพามาพ่อบอกว่างามัน
กีมันนครสวรรค์
แคบหน่อย จุกันเร็ว งาเล็กนิดนึง ธรรมดาแล้วช้างวัยรุ่น เดี๋ยวยิ่งตัดยิ่งใหญ่
ก็ ก็ลาดเวลาช่วงที่อากาศเรียนตรงตื่น
ที่อ้อยอ้อยหน่อยเกี่ยงดี ที่กินละอาจอากาศด้วยเริ่มละนี่ เนี่ยคุยซะกินนี่
เรียนตรงตื่น
ไอ้ที่ไอ้กินนี่
จริงดีไม่จุกากี่อ่ะหมอ
การกล้วย
โอเคอ่ะมวยอ่ะฟื้นเชียว
อ่ะขนุนสวัสดีหน่อยเร็ว
ครับโอยา
<laughs> กำลังกินอยู่ ปากยังไม่ว่างขนุนว่าปากยังไม่ว่าง เออ ชื่อพลายขนุนก็ขอให้หนุนนำเด้อนี่
มองอาตัวไปให้ผม
มองงานจบขนองหรือมองงาน
เออเราไว้หรือ
นี่ อ่า เจ้าของเขาตอนนั้นเคยขายอ่าผ้าคลุมช้างให้ควานโอ๊ตเนาะหลายปีแล้ว แล้วมาเจอกันอีกนะคะ นี่สงสัยดวงจะสมพงษ์กันละมั้งนี่ ขนุนนี่
มันลังไว้เกี่ยว
ขนุนว่ากำลังกินอยู่ห้ามมาให้สวัสดีนะคะว่า
ตามตาม เออ
ได้ได้กลิ่นอีก
มาเร็วดิดูดูบืนเราส่งมามือกันเนาะ
ช้างเนาะเพราะว่าควานโอ๊ตเขา เลี้ยงช้างหลายเชือกก็จะได้กลิ่นติดตัวเขาก็จะ
จะได้ไล่ซอนั่งซอ เอาอ้วนไล่ซอเนาะ
อันนี้
ไล่อ้วนมือไงมือลดมือไงมือลดนะ
วนกระวายหน่อย
ตัดดิ้งไปล้อไหม
หน้าสวยหน้าสวยหน้าใหญ่มากแม่แม่เอฟซีเชียร์กันเยอะมากเลยนะคะสำหรับพลายขนุนนี่
มามือเตี้ยนลงไปเพื่อล้อนะว่าวันเกียจำนี้ อาจารย์ซออาจารย์สักเนี่ยไล่ซอปาเนี่ยนะ
เชียร์กันเยอะ ชื่อหนุนนำด้วยนะคะนี่
กูกู กูพัดเรื่องนะเราไปเลยกูจัด
ส่งแน่เอ้ยเออ ลบเนื้อบัว
จะสไตล์โยกเดียวกันกับพลายโคกับเจวาเลยนะคะนี่
ตะบังนาบเบียกู
ไม่เหมือนพี่ใหญ่จะนิ่งๆหน่อย นี่สายโยกนะคะสายโยกมาเอง นี่
อ๋อแล้วแกก็เตะมันตัด
อ่ะสวัสดีหน่อยเร็ว อนุนสวัสดีหน่อยเร็ว
เปลี่ยนว่านั่งหลอกเสียง
โอ้ ต้องให้ต้องให้เห็นกล้วยอีกโอ้ยตายตายขนุนนี่โอ้ถ้าไม่มีกล้วยสวัสดีไปได้อีกเออ ตายแล้วขนุนนี่ หลอกกินกันหรือเปล่าเนาะนี่ขนุนนี่หลอกกินของอร่อยหรือเปล่านี่
เจ็ดสี่ดาวเลยห้าโมงเจ็ดสี่ดาวก็มาแล้ว
เออ พลายขนุนพลายขนุน
ก็ให้ประกันเอฟซีเออบืดพอมาจ้า
ว่าดูเลย
บืนพอมาค่าละมัน
ให้ว่าดูเลย
ตูนเราดิงาน ครับหน่อยเร็ว
อ่าสวัสดีครับ
ครับก่อน
ดูเลย
ไหน
ครับ
โอ้เสียงดังเสียงดัง
ครับก่อน
โอ้ นี่ โอ้เป็นหวีเป็นเครือเลยทีนี้โอ้ยถ้าไปอยู่บ้านนะสงสัยสวัสดีตลอดเลยนี่ <laughs> มีกล้วยให้กินตลอด เออ
จริงนะเนี่ยครัวแล้วอ่อนนี่จริงครัวไปไล่
พี่น้องที่กันเองล็อก
ไอ้ซอย
ซอยบ้าแล้วที่พูดจากกาลนัดประตูเก่งกูน่าเนาะ
อากาศ
ไอ้บางห้อนนี่อากาศไอ้ซอย
อืม
กันเน่เขาอากาศกันเน่ล็อก
วิคุยวิคุยอันนี้ตัวซะนี่ครับ
ฮะ
วิคุยตัวซะ
ตูซ่อมไม่ดองวางกัวศูนย์กี่ฮะแล้วก็ติดแล้วก็จีบอยจ้าแล้วก็
เมื่อกี้นะ เร็วเลย
แล้วเลยฮะเองไปบืนจีกัววะเนาะ
อืม ถ้าโกงตัวแบบบืนก็เนาะ
ตอนตอนโอกาส
ถ้าต้องกูดูดูไอ้จังบืนเขาเลย
เออกูไอ้ติดกันโนอ่อนไอ้ก็อันนี้
เออ เวลาก็ซัดไอ้ดิ่งเลย
อ่อน อ่อนไอ้กูนั่งกันโนน่ะนี่
โอ้ย
อันไอ้ก็ล้อไอ้บึอดิงบืนกู
ไอ้จีหนึ่งศูนย์ตอนนี้ กันซะแล้วตูลวิว่างเนาะ
อืม
ไอ้ก็ไปบืนเนาะไอ้ก็ต้นคิวเนาะ
กันน่ะที่ วางมาครั้งที่ลิงที่หนึ่งไงที่ซอกวัวกี่
อืม ซะมูจีตะกี้ก็อันจึงเจียง ติด เวลาซะหานึงไปก็คิวเนาะคิวไปตัก ไอ้เจ้าไป อันนี้ฮะอันนี้นู่นเด้อ
อ่ะว่าจังใดบัดนี้
ว่าอะไรครับมาดูครับนี่มาทับทาม
ฮะ มาดู มาดูเฉยๆนะเมื่อวานก็มาดูแล้วนี่
มา มาทับทามตาไลไว้นี่
ฮะ ไม่ใช่จะถูกใจเราบ่เยอะนี่มา
มาเย็บ
ทับทาม
ดูนี่
เย็บไว้ก่อน
เลย
ฮะ
เดี๋ยวถ้าตกลงยังไงก็
มาทับทามเลย
ต้องไปเคลียร์กับ คนที่หนึ่งคนที่สอง
คนที่คนที่สอง
อันนี้คนที่สอง
โอ้คนนี้คนที่สอง
คนนี้คนที่สอง
คนที่หนึ่งเขามัดจำไว้หรือยัง
ยัง
ยัง
ยังมาดูอย่างนี้แหละมาดูอย่างนี้แหละแต่ว่าจะเอาอยู่แต่ไม่ได้ทำพิธีมัดจำอะไร
อ๋อ อ้าวถ้าเรามัดจำไว้ก่อนนี่เราก็ได้ก่อนเลยเนาะใช่ไหม
เราก็ยังเป็นอิสระอยู่
ฮะ เพราะ ตาถ้าเรามัดจำไว้ก่อนเราก็ได้ก่อนใช่ไหมทางนั้นนะหรือว่ายังไง
ก็จะเป็นอย่างนั้นแหละก็เคลียร์กันเองฮะทีนี้ว่าถ้ามัดจำแล้วแม่นาตา
<laughs> ก็จะเป็น
ตามตามประเพณีเนาะ
ตามประเพณี
เออ
เอาเอไอเอด้วยไป
ครับเพราะว่าไม่มีการมัดจำมันก็ต้อง
เขาไม่มีการมัดจำเนาะถ้าเรามัดจำก็โอเค
ใช่
อันไหนจะโกนคนนั้นก็ได้เลยเนาะ
ก็คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ มัน
<laughs>
เป็นตามธรรมเนียมมาเป็นตามธรรมเนียม
ต้อง มันก็ต้องคุยกันทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ
เนาะ ใช่ใช่
ถ้าคุยแต่ฝ่ายเดียวมันก็ไม่ได้มันต้องคุยกันสองฝ่ายอย่างนี้ถ้าจะเอาจริงๆนะนะ
คุยแต่ปากเปล่าไม่มีไม่มีอะไรเป็น
เออ
ครับ
ถ้าเขาเป็นของเราเราก็ได้เลยเนาะนี่
ข้อ ให้
มัน
ถ้าเราถูกชะตากันนี่
มันแล้วแต่วาสนาแล้วแต่บารมีใครบารมีมันเรื่องอย่างนี้
มันแล้วแต่วาสนา เออ ใช่ใช่
ไอ้คนจะเอามัดจำไว้พอจะเอามาจ่ายไม่มีเงินจ่ายคนมาหลังมีเงินจ่ายก็ได้ไปก็บารมีมันก็ไปคุ้มครองกัน
ไม่มี เออ ได้ไป นี่ไม่ใช่
อย่างนี้แหละ
บารมีควานโอ๊ตจะได้ละโบ้นี่
มันพูดกันไม่ได้
กระนุนเอ้ยมาอยู่ได้ไหมกระนุน
เออไปอยู่ด้วยไหมเขาว่า
ไปอยู่กับเพื่อนเยอะๆ
ไปอยู่กับเพื่อนเยอะๆไปอยู่บ้านหลังใหญ่ด้วย
อืมมีบ้านแล้ว เอฟ ซี ทำให้แล้ว
เออสุดยอด
อยู่สะดวกสบายแล้วไม่ตากแดดเหมือนแต่ก่อนตากลมเหมือนแต่ก่อนแล้ว
เออไม่ตากลมตากฝนตากแดดแล้วทีนี้
ทำมี เอฟ ซี ทุกคนไอตัวเรายังเลยนี่ดังดองออกบื้นด้วยนี่
มาทาบทามไว้ก่อนมาทาบทามไว้ก่อน เออ
กูเก็บมันน้อย
เอฟ ซีเอฟ เอฟ ซี เชียร์เยอะมากเลยนะคะนี่พลายขนุนพลายขนุน
ยากระดังว่าเ
ธรรมดาเลยเนาะแม่ เอฟ ซี ถ้าเกิดว่าบุญวาสนาเราถึงกันก็คงจะได้ครอบครองกันเนอกขนุนใช่ไหมขนุน
ดินเปิดให้ ช่วยเลยนะไอ้จุกเลียวัง
ตอนนี้เรียกว่าตอนนี้เหรอ
เออ
วัง
ไม่แน่ไม่แน่แม่แม่ เอฟ ซี ควานโอ๊ตนี้
เออวังนาบูมบูมสิบกว่าปีเลยเด้ตาก่อน
เราเดาใจไม่ถูก
ก่อนช่วงแกจะโดนจับสิบกว่าปี
ใจข้างในเขาไม่รู้คิดอะไรอยู่
แกไปอยู่ได้ประมาณ
เออ
ทีนี้แกมาบูมบูมช่วงแขกเยอะๆช่วง
เดี๋ยวยังไงอาจจะมีข่าวดีให้แม่แม่
สมัยเข้าสมัย
เอฟ ซี ได้
วังปีนี้
ได้ทราบกันเนาะ
ทีนี้นะจุดเก็บกองตัวในประดุดที่มือเปล่าอะตอนแกจะตื่น
เออ
ตัวนัดในซ้ำอยู่รู้
ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะนี่
พ่อไหนวะนี่ เอ๊ะตัวนี้
ฝากพลายขนุนไว้อ้อมอกอ้อมใจกับแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยนะคะกับ
ยานี่
เหมือนให้แม่ เอฟ ซี รักเหมือนอ่าช้างที่เราเลี้ยงทั้งสี่เชือก ฝากพลายขนุนอีกเชือกหนึ่งนะครับ
ต้อง
อ่าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะขนุนนี้ถ้าได้กล้วยนี่จะสวัสดีนะคะ <laughs>